สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จูนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ปูเป้ค่ะ วันนี้นะคะเราช่วยสังคมที่เจลาตันนะคะ เราเอาขวดนะคะไปไปไหนคะพี่
ไปเอ่อ Return it ค่ะ
ไปรีไซเคิลนะคะ ไป return นะคะ อันนี้นะคะถ้าเป็นขวดน้ำต้องเอาฝาออกนะคะ อันนี้ก็ bag ถุงสุดท้ายนะคะ มีทั้งขวดแก้วขวดน้ำแต่ขวดเบียร์ได้ไหมคะพี่กระป๋องเบียร์ได้ไหม
ไม่ กระป๋องเบียร์ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นไวน์ไม่ได้ ขวดไวน์ไม่ได้
อ๋อ ขวดไวน์ไม่ได้นะคะต้องเป็นกระป๋องเบียร์
Rubbish contractor.
เฉยๆนะคะ Pardon
Rubbish contractor.
<laughs> เขาบอกว่าเป็นเอ่อเป็นขยะนะคะ no no this is a recycle ค่ะ เป็นขยะ recycle โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเอ่อกระป๋องนมได้เหรอคะพี่
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อไอ
เออไม่ไม่แต่อันนี้มันกาแฟได้
อ๋อ ถ้าเป็นกาแฟไหนคะขอดูหน่อย อันนี้ถ้าเป็นเอ่อ coffee นะคะ
Called Tetra Paks.
yeah coffee is okay แต่ if a bottle milk ไม่ได้ กระป๋องนมไม่ได้ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ let's go ค่ะ เดี๋ยวเรา go ไปในเมืองเลยค่ะพี่ปุ๊ค่ะ
Uh,
โอเค let's go พี่ปุ๊อ่าเราก็ต้องคลุมนะคะ คลุมให้เรียบร้อยนะคะ เอ่อโชเฟอร์นะคะ you think it have to cover yeah
you have to by law.
อ๋อเขาบอกว่าตามกฎหมายนี่เราจะต้องคลุมเอ่อขวดเอ่อให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวขับรถไปแล้วเดี๋ยวลมพัดนะคะ ก็คลุมให้เรียบร้อยนะ คะ
No, no, up, up, up.
up โอเค ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ คลุมแบบเรียบร้อยเลย แล้วก็นี่เลยค่ะพี่ปูค่ะ
Thank you.
รัดแบบเรียบร้อยเลย ค่ะ เพราะว่ากฎหมายที่นี่ไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถูกปรับนะคะ เพราะว่าเจลาตันนี่ลมแรงด้วยค่ะ ถึงไม่แรงก็จะต้องรัดนะคะ ไม่อย่างนั้น จะกระเด็นไปทั่วเลยค่ะ อ่า พี่ปูเก่งนะคะ พี่ปูหัดหัด <laughs> พี่ปูเรียนรู้ทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ last one
Secret, can't find this.
<laughs> เขาบอกว่า อันนี้เป็นความลับนะคะ บอกไม่ได้ ได้ นี่จะ learn how to lock how to make a uh, uh, clip ค่ะ You have to tell technique what to do
People?
พี่ปู
No, no, no.
พี่ปูไม่ใช่อย่างนั้น อ่าไม่ได้ อ่าเขาสอนเนี่ยมีเทคนิคค่ะ ลูกเสือค่ะ ลูกเสือ อ่ากลับไปแหมการรัดก็ต้องมีเทคนิคด้วยนะคะ
What's that?
อ่าพี่ปูพี่ปู take one
No, there's.
พี่ปู take one
Oh, what the ratchet? Where's the ratchet?
here here this one you find this one what you call
Yeah, the ratchet.
Ratchet <laughs> อ๋อนี่
Not ratchet, but ratchet.
Ratchet <laughs> อ่าเขาจะมีเทคนิคค่ะพี่ปู สอดเข้าไป แล้วก็ดึงให้ตึง ล็อก
No. Come on. Thank you.
Love you sir. This is a real learning
Okay.
learning
Fair enough.
learning.
Fair enough.
เขาไม่ชอบไปถ่ายทำนะคะ แต่นี่มันเป็นความรู้ค่ะที่เราแบ่งปันกันนะคะ Not hit people see <laughs> โอเคค่ะ วิธีทำนะคะ ล็อก แล้วก็โยงไปนะคะอ่าต้องตึงให้ดึง ตึงให้ดึงนะคะ แล้วก็กลับไปนะคะ
ตึงให้ตึงค่ะไม่ใช่ตึง
เออดึงให้ตึง ตึง <laughs> ไม่ใช่ตึงให้ดึงใช่ไหมคะ
พูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทยกลับกัน เอาจากข้างหลังมาข้างหน้าเหมือนภาษาอังกฤษ
ค่ะ <laughs> พี่ปูเก่งขึ้นนะคะ <laughs> อยู่ออสเตรเลียนี่เก่งภาษา น้องจูนก็ภาษาไทยก็หัว ภาษาอังกฤษก็หางค่ะ แต่คนฟังรู้เรื่องค่ะ <laughs> เรียบร้อยไหมคะพี่ปู
ค่ะ โอเคค่ะ
เห็นไหมรับนี่เขาเรียบร้อยมากเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปรีไซเคิลกันเลยค่ะ ในเมืองค่ะ ตอนนี้เราจะไปเอ่อ ที่
Return it ค่ะ
Return It นะคะ รีไซเคิลเอ่อขวดนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับ Gas
Gas and Gear
Gas and Gear นะคะ อันนี้เราก็เข้ามาถนนนี้นะคะ อันนี้ที่เมืองเจลตันนะคะ เมืองเล็กๆนะคะ ก็
Turn left onto Bradford Street.
ก็ต้องใช้ จี พี เอส นะคะ Turn left นะคะ เดี๋ยวนี้ จี พี เอส ช่วยหมดเลยค่ะ ค่ะ Turn left ก็อันนี้ก็เป็นได้ดูเมืองข้างๆนะคะ เป็นโรงงานนะคะ เป็นโรงงาน อันนี้นะคะ เป็นที่เอ่อ catering นะคะสำหรับเอ่อสั่งอาหารเวลามีบุฟเฟ่อะไรก็ได้นะคะ อันนี้อันนี้ก็เป็นเอ่อถนนเส้นโรงงานนะคะ ก็จะเป็น factory ประมาณนี้นะคะ
Your destination is on the left.
นี่แหละค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ Return It ค่ะ เนี่ยเขามีเวลาด้วยนะคะแปดโมงถึงสี่โมงแปดโมงถึงสองโมงนะคะ นี่เราก็มาจอดรถนะคะ ค่ะท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ฝนตกปล่อยๆเมื่อเช้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อขั้นตอนกันเลย จูนค่ะ จูนกับพี่ปูเป้นะคะ วันนี้นะคะเรามาที่ Return It นะคะ Return It นะคะ นี่ก็เป็น เอ่อเหมือนกับโรงงานที่แยกขวดนะคะ รีไซเคิลขวดนะคะ มีทั้งขวดพลาสติกแล้วก็ขวดแก้วนะคะ อันนี้นะคะ เราก็โหลดกับคันรถนะคะ เวลาโหลดมาเนี่ยนะคะ ถ้าเต็มนะคะ เราก็ต้องมีผ้าคลุมนะคะ แล้วเราก็เอาถุงเนี่ยนะคะมาใส่ไว้นะคะ ที่รถเข็นนี่นะคะ แล้วใส่ไปให้เต็มนะคะ ถ้าเป็นขวดพลาสติกนะคะ เราจะต้องเอาจุกออกนะคะ เราก็โหลดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อเราก็เอาไปเลือกสายพานนะคะ ลงไปในสายพานนะคะ แล้วจากนั้นก็ลงขึ้นไปเลยค่ะ ลงขึ้นไปหน่อยค่ะ ก็จะมีที่แยกนะคะนี่ค่ะก็ดูค่ะ ก็แยกเป็นสายพาน ก็จะ ค่ะก็จะมีสายพานแยกๆเป็นอะไรแล้วเขาก็จะให้เงินเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในสายพานค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มาสตาร์ทเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแค่พลาสติกนะคะ แล้วก็เป็นขวด can นะคะ พวกเป็นกระป๋องอลูมิเนียมนะคะ หรือว่าเป็นกล่องเล็ก ๆนะคะ ช่องนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็ ten cent นะคะ อ่า อันนี้นะคะ เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมต้อง
ขวดช่องนี้ค่ะขวดช่องนี้
อ๋อโทษทีค่ะ โทษทีค่ะ อันนี้เป็นขวดแก้วนะคะขวดแก้ว
ขวดแก้วช่องนี้ค่ะ
ขวดแก้วช่องนี้นะคะ ขวดแก้วนี่เออเป็นขวดเบียร์ก็ได้ แต่ห้ามเป็นขวดไวน์ค่ะ นะคะ แล้วกระป๋องนี่ก็เป็นกระป๋องเบียร์ได้นะคะ เป็นโค้กนะคะ เป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ ก็ใส่ไป
แทนแทนและพลาสติกช่องนี้ค่ะ
อ่าพลาสติกกับ can นะคะพลาสติก can นั้นคุณก็จะใส่ขวดแก้วไปนะคะ
โอเค
ช่องนี้เป็นขวดแก้วนะคะนี่เลย ของพี่ปูก็จะเป็นขวดพลาสติกค่ะ แล้วก็ใส่ขวดแก้ว อ่า ดูเยอะมากเลยนะคะก็นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามีสองช่องค่ะ เดี๋ยวคุณทำช่องนี้นะคะ อันนี้ค่ะเป็น เอ่อ วัสดุที่เราจะ ทำต่อเลยนะคะ คนมารอคิวแล้ว เดี๋ยวเรา เราก็เริ่ม process ไซเคิลนะคะ อันนี้เป็นขวดนะคะ เราเราก็ใส่ขวดเลยนะคะ ขวดนี่นะคะ ถ้าขวดนี่ก็ขวดเบียร์ขวดเบียร์นะคะ มันมีสิบเซน นะคะ มีสิบเซนก็ใส่ไปส่วนนี้นะคะเป็นพลาสติกค่ะ พลาสติกหรือว่ากระป๋องนมนะคะ